ไอ้เก
นั่นแน่ ลืมปิดไมค์ทุกคน
ว่าฉันนั้นคือวิญญาณผู้ทุกข์ทรมาน
รู้เรื่อง อะไรเนี่ยให้กูเล่นบ้าง
เห็นต่อหน้าต่อตา
เหรอครับ
สุด
พี่ชายฆ่าน้องชายเหรอ
แสด สุดแสดฆ่ากูแล้ว
พี่ชายฆ่าน้องชายเหรอนะ
ไม่ผมไม่ได้ฆ่าผมร้องไห้ให้เห็นไหมผมกด AD ใส่อะ
เอ้ย
โอ้ยไม่ได้เล่นอีกแล้ว
ยินต่อหน้าต่อตาเห็นกันอยู่หลัดๆก็คือผมเห็นอยู่หลัดๆว่าฆ่าต่อหน้าต่อ
สุด
ช่วยบอกน้องให้โหวตไวๆด้วยเร็วๆอย่าปล่อยให้เวลาหมด
ชีวิตตา สีขาว ก็โหวตมาดิครับ
เดี๋ยว
ก็มาดิครับ
ไว้ด้วยครับเสียเวลาครับคุณ
ผมมี dying message โหวตสีดำด้วยโหวตสีแดง ก็โหวตมาดิครับก็โหวตมาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับโหวตมาดิ
ใครไปนัวสุกี้วะด้าฮัลโหล
ไม่สุกี้เขายืนตรงบนสดไงแต่ไม่กดโหวตไง โอมันมั่วไอโอมันมั่วไอโอมันโบย ไอโอมันโบยโอมันมั่ว
กูอะนะ
โดละ
ไอ้กัปตันมันช่วยอะไรไม่ได้เลยทุกคนกัปตันมันมั่วอย่าไปเชื่อกัปตัน
มาเกมแรกก็หักคอน้องจูนเลยนะกรวด
โอม
360 องศา
คนที่ไว้ใจร้ายที่สุด
โอม
เปิดมาผมเจอใครไม่รู้สองคนแล้วเสร็จปุ๊บมีคนเดินออกมาโยกๆใส่ผมผมเลยแทงทิ้งเลย แล้วก็มีคนโดนใส่ร้าย
โอมตาหน้าโอมไม่ต้องพูดอะไรแล้วนะโอม ใส่ร้ายอ่ะ
ทำไมอ่ะ
โอมใส่ร้ายคนอื่นนะสุกี้โดนนะเห็นไหมน่ะ เพราะโอมเลยอะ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 สุกี้โดนออกจากยาน บอกเหี้ยอะไรกูเป็นผี
ก็มาดิครับ
โดนใส่ด้วยนั่นเลย เฮ้ยสุกี้ไปด้วยกันดีกว่า เราว่านายไม่น่าเป็น เราเชื่อนาย เราเชื่อในน้องชายของเราไปไปไปเดี๋ยวไป
เมื่อกี้ผมเดินผ่านกับ
ผมอยู่ล่างซ้าย
ไอพี่บอส
ใช่กูไปสแกนอยู่
ผมอยู่กับพี่บอสอะ
ใช่มึงดูดาวอยู่ใช่ปะสองกบ
ไม่รู้ผมอยู่กับพี่จูนแล้วก็พี่ไอ้นะ อยู่กัน
โอม ผมอยู่กับสุกี้สองคน แล้วก็
เราเจอบอสอะ
พี่โอ
ยังไม่มีใครตายเลยนะ
โซบอยู่ไหน
ใช่ใช่ใช่
พี่เรียกใครว่าเด็กกระโปรง
โอ้ยผมไม่ไหวแล้วป่ะผมไม่ไหวแล้วทุกคนผมไม่ไหวแล้ว
โซบอยู่ไหนอะ
ไปจัดไป PPGA ไป
ใครพูดใครจานเลย
จัดไป PPGA ไป
ผม
ผมไม่ไหวแล้วทุกคนไปจัดไปทุกคนผมไม่ไหวแล้ว
มาด้วยคนแจม
ไปจัดไป เอาเลยทุกคนผมไม่ไหวแล้วทุกคนผมไม่ไหวแล้ว
เอิร์ธเอิร์ธเอิร์ธเร็วเอิร์ธเอิร์ธเอิร์ธแจมเร็วเอิร์ธ
ผมไม่ไหวแล้ว
ไม่ผมบดนะผมบด
ไป ไปเลย
ปวดเลยนะครับ ดูผมเนี่ยฮะ
พี่เรียกใครว่าเด็กกระโปรง
ก็มาดิครับ
เหมือนลอยเวนโดนเด็กมันตรง
ใส่คนดูผม
ขอยืน AFK แป๊บ ยังเลย
เล่นกัน8คนผมอยู่กับพี่รักแล้วก็พี่โจนสีดำไม่รู้อยู่ไหน
สีดำอยู่กับผม ยืนอยู่ตรงกลาง
สีดำยืนอยู่กับตามครับ
ใช่ยืนอยู่กับผมครับ
ศพอยู่ห้องอะไรอ่ะ
ศพมีคนเดียวแสดงว่าต้องมีผีคนนึงที่ยืนแยกออกมาแน่นอน
เดี๋ยวก่อนนะ
เดี๋ยวถ้าสีดำอยู่กับพี่ตั้ม
ใช่
พี่รักอยู่กับพี่จูนแล้วก็ผม
พูด
เฮ้ยเดี๋ยวคนอื่นไม่เกี่ยวคนอื่นไม่เกี่ยวห้ามพูดห้ามพูดห้ามพูด
อ๋ออ้าวเขาไม่ได้เล่นนี่หว่า
เขาไม่ได้เล่น
ฆ่าเองแล้วโหวตเองว่า
สองคน
โอมฆ่าเองแล้วโหวตเองว่า
ใช่ผมมาจากท้ายเรือนะพี่ผมมาจากท้ายเรือแล้วขึ้นมาทางย้อน
คิดเหมือนกันหรือเปล่า
ผมโหวตสีขาว
เฮ้ยสุกี้ก็เป็นอีกเหรอ เฮ้ยสุกี้ เป็นใช่ไหม
พี่เรียกใครว่าเด็กกระโปรง
ก็มาดิครับ
เหมือนลอยเวน
Hello, motherfucker.
เพื่อนบอกเนี่ยพี่จูน พี่จูน พี่จูน เฮ้ยพี่จูนเป็นไปเฮ้ย เรียบร้อย
แล้วโอมมึงล็อกกูกูจะตามไปฆ่ามันมึงล็อกประตูใส่กู ไม่ เฮ้ยได้เวลาแสดงมายากลว่ะ
โอเคเรารู้ตัวคนร้ายแล้วทุกคน สีแดงไงยังไงอ๋อ
นั่งกดปุ่มมองมันอยู่ reactor
สีแดงยังไงอ๋ออะไรของทุกคน
โอเคได้เวลาแสดงมายากล
กำลังสิงร่าง
ก็มาดิครับ
นั่งกดปุ่ม
ก็มาดิครับ ก็มาดีครับ ก็มาดีครับ
พี่เรียกใครว่าเด็กกระปุก
ก็มาดิครับ
ก็มาดีครับ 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 ก็มาดีครับ
พี่เรียกใครว่าเด็กกระปุก
ทำไมกูไม่ได้เป็นเนี่ย
ไอ้ทุกกี้ไม่ต้องพูด
ไก่ครับ
โหวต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 นักสืบโทล่าก่อนเลย ทุกคน
ไม่นะเดี๋ยว
เอานักสืบออกจากยานไม่นั้นก็เอาผมออกจากยานผมจะไม่อยู่จากลานนี้
มึงอ่ะได้ตั้มได้ตั้มจัดให้ได้ตั้มได้เลย
คนเพนอีกแล้ว
นักสืบโทล่าถ้าไม่โหวตนักสืบโทล่าก็โหวตผมออกจากยาน เฮ้ย
โอ้โห โอ้โห การเล่นเปลี่ยนที่ท่องเที่ยว
คะแนนไม่เอกฉันท์
พี่เรียกใครว่าเด็กกระปุก
ก็มาดิครับ
สีดำสีดำเป็นไหม กลัวเฮ้ยตกใจ สีดำไม่เป็นใช่ไหม อย่าเพิ่งฆ่าขอทำ quest ก่อนนะอย่านะ อย่าเพิ่งฆ่านะ โอ้โห บอกว่าอย่าเพิ่งฆ่าพี่ชาย ผมทำ quest อยู่